อ่าสวัสดีนะครับ อันนี้คือคนที่ตามหาผมเจอนะครับ อันนี้ชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามรายงานตัว
ชื่อวาค่ะ
อ่า login อะไรครับ
ล็อกอินไอว่าค่ะ A I W A ค่ะ
อ่า รู้กิจกรรมนี้ได้ไง
ก็เข้าไปเห็นในแฟนเพจของพี่ฟุกพอดีเมื่อเช้านี้ ก็เลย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 อยู่แถวนี้พอดีก็เลยพยายามตามหา
อ่า แล้วตามมันมีอะไรบอกครับว่าพี่อยู่ตรงไหนเมื่อกี้
ก็จริงๆครั้งแรกเห็นป้ายอีดูดี้ก่อน แล้วคิดว่าเขาอยู่แถวนั้น ก็จริงๆวิ่งมาตามหาแถวนั้น แต่ว่ามันยังไม่ไม่สี่โมง ก็เลยก็เลยไม่เจอก็เลยก็ก็เลยกลับมาอีกทีหนึ่งก็เห็นมันขึ้นว่าอ่าเห็นพี่ขึ้นว่า Coffee Bean ก็เลยวิ่งมาที่
อ่า
Coffee Bean ค่ะ ก็เจอพี่เขาอยู่ที่
อ๋อเนาะ
Coffee Bean ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาตามหานะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปสำหรับท่านอื่นก็อย่าได้เสียใจเหมือนเคยนะ จะพยายามสรรหา อะไรมาแจกกันสนุกๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณวามากๆนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณพี่ฟุกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ับ